สวัสดีครับ มาพบกับครูเจ๋งอีกเช่นเคยนะครับ กับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องสระคงรูป หากนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ สระคงรูปก็คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วยังปรากฏรูปของสระให้เห็นอยู่ เราไปดูกันนะครับว่ามีสระอะไรบ้าง สระอา ตัวอย่างคำว่า ปาก เป็นคำที่มีสระอา มีกอไก่เป็นตัวสะกด สระอิ ตัวอย่างคำว่า สิบ เป็นคำที่มีสระอิ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด สระอี ตัวอย่างคำว่า จีน เป็นคำที่มีสระอี มีนอหนูเป็นตัวสะกด สระอึ ตัวอย่างคำว่า นึก เป็นคำที่มีสระอึ มีกอไก่เป็นตัวสะกด สระอุ ตัวอย่างคำว่า จุด เป็นคำที่มีสระอุ มีดอเด็กเป็นตัวสะกด สระอู ตัวอย่างคำว่า พูด เป็นคำที่มีสระอู มีดอเด็กเป็นตัวสะกด สระเอ ตัวอย่างคำว่า เหว เป็นคำที่มีสระเอ มีวอแหวนเป็นตัวสะกด สระแอ ตัวอย่างคำว่า แดง เป็นคำที่มีสระแอ มีงองูเป็นตัวสะกด สระโอ ตัวอย่างคำว่า โลก เป็นคำที่มีสระโอ มีกอไก่เป็นตัวสะกด สระอ ตัวอย่างคำว่า นอน เป็นคำที่มีสระอ มีนอหนูเป็นตัวสะกด สระเอีย ตัวอย่างคำว่า เขียว เป็นคำที่มีสระเอีย มีวอแหวนเป็นตัวสะกด สระเอือ ตัวอย่างคำว่า เดือน เป็นคำที่มีสระเอือ มีนอหนูเป็นตัวสะกด สระคงรูปได้แก่ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอุ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเอีย และสระเอือ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนรู้เรื่องสระคงรูป คุณครูหวังว่านักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัด ที่คุณครูมอบหมายให้ได้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ ในบทเรียนเรื่องถัดไป